วันนี้เราจะพามาชำแหละกล้องวงจรปิดครับ อันนี้เป็นรุ่นไหนไม่รู้นะ ผมซื้อมาใช้ประมาณห้าปีแล้วครับ พอดีมันไม่ได้ใช้นานครับ ปล่อยทิ้งไว้แล้ว ไอตัว คิว อาร์ code มันก็หายไป ไม่รู้ว่าจะเชื่อมต่อยังไง แล้วก็ชื่อรุ่นชื่ออะไรเนี่ยก็จำไม่ได้แล้ว ก็เลยจะชำแหละมันทิ้งเลยครับ อยากเปิดดูข้างในมันว่ามันมีอะไรบ้าง มีน็อตสี่ตัวนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่นะ เพียงแค่ว่าตัวเสียบชาร์จของมันเนี่ย ไอตัวเนี้ย มันเสียเฉยๆครับ ไม่ได้ไปซื้อมา มันเป็น ดี ซี สิบสองโวลต์นะอ่างัดมันออกมาเลยครับ อยู่ภายในก็จะมีพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะเนี่ย หมดแล้ว มีแค่วงจรอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตรงนี้เฉยๆนะ
มันมาได้เสียได้งั้น
ดึงออก โอเคครับ ออกมาแล้ว แต่ตัวนี้ อ่ะ ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว รีเซ็ตแล้วก็มีไมโครโฟนด้วยครับ แล้วก็มีลำโพง ไอตัวนี้จะเป็นลำโพงนะ อันนี้เป็นช่องรีเซ็ตของมันออกมาแล้ว อันนี้เป็นกระจกนะเพื่อนนะ กระจกใสปึ้งเลย นี่ตัวกล้องครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดควบคุม เนี่ย อันนี้ตัวควบคุมมอเตอร์ครับ อันนี้คือมอเตอร์ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่นี้เองครับมอเตอร์ ก็มีหมุนซ้ายหมุนขวาครับ แล้วก็ขึ้นลง มอเตอร์เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์ ทั้งหมดมันก็มีประมาณนี้ครับ อยู่ภายในวงจรสองตัว สองชุดเนี่ย ตัวนี้วงจรควบคุมมอเตอร์ อันนี้เป็นวงจรควบคุมกล้องครับ แล้วก็มีที่ใส่ เอส ดี card ด้วย หนึ่งพันสี่ร้อยกว่าบาท